สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทาง พระเอกซันสู่ฟังเนาะครับพี่น้องเว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับดราม่ารถมือสองยังไม่จบ พระเอกซันชี้แจงแบบนี้ ลั่นถึงมือสองแต่ราคาก็หลายล้านนะครับ เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากประเด็นที่ทางพระเอกซันนะครับเพิ่นได้ออกรถนั่นแหละครับพี่น้องรถปอร์เช่นะครับแต่ว่า บัตรเป็นป้ายแดงนะครับเป็นรถมือสองแต่ว่าแห่งใส่ป้ายแดงก็เลยมีประเด็นดราม่ากันนะครับล่าสุดนะครับทางน้องซันเพิ่นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็ไลฟ์สดกับทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับเพิ่นก็เลยได้เว้าถึงประเด็นนี้ประเด็นถึงรถมือสอง เพิ่นบอกว่าขอร้องเนาะครับว่าเฮาอย่าไปบูลลี่รถมือสองเลยนะครับทางเต้นเขาก็ต้องทำมาหากินถ้าเฮาไปบูลลี่รถมือสองเพิ่นสิเป็นจังใดประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับเพิ่นก็เป็นห่วงเต้นเป็นห่วงรถมือสองประมาณเนี่ยครับว่าอย่าไปบูลลี่รถมือสองกันเลยเนาะครับแล้วทางน้องซันเพิ่นก็บอกว่าอยู่บ้านเพิ่นนะครับเพิ่นก็มีรถหลายคันรถที่เป็นป้ายแดงรถใหม่ก็มีหลายคือกันนะครับรถมือสองเพิ่นก็มีแล้วอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้นะครับทางน้องซันก่อนที่เพิ่นที่ซื้อเพิ่นก็ได้มีการปรึกษากับทางปู่ที่เฮ็ดเต้นรถนะครับที่เพิ่นนับถือเป็นปู่ก็มีการตรวจสอบพร้อมว่ารถคันนี้มันเป็นรถบ้านเป็นรถสภาพดีที่เพิ่นจอดไว้บ้านก่อนที่สิเอาไปขายให้เต้นประมาณเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่ประมาณเนี่ยครับเป็นรถที่สภาพดีแล้วอีกอย่างนึงนะครับถึงรถคันนี้สิเป็นมือสองน้องซันเพิ่นก็บอกอยู่ว่าราคามันก็หลายล้านอยู่แต่ว่าทางน้องซันนี่บ่ได้บอกราคาเด้ครับแต่ว่าในในขณะที่น้องซันเว้านะครับว่ารถคันนี้ราคาหลายล้านอยู่ทางคุณแพรวพันธ์อ่าขออภัยครับทางคุณแพรวพราวเพิ่นเลยก็เลยยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วพี่น้องแล้วก็แล้วก็กระดิกนิ้วนะครับสี่นิ้วแต่อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นราคาสี่ล้านหรือเปล่าอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องเพิ่นก็ยกนิ้วขึ้นมาซื่อๆนะครับ ซึ่งน้องซันก็บอกว่ารถคันนี้มันเป็นมือสองก็จริงแต่สภาพดีเป็นรถที่จอดอยู่บ้านนะครับแล้วก็ราคาก็หลายล้านพร้อมแต่เพิ่นบ่ได้ระบุว่า เป็นจากล้านนะครับพี่น้องหลังจากนั้นก็เลยมีทางเพจนะครับสบายดีแซบแล้วก็เพจ สบายดีทูเดย์นะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาลงนะครับแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นโพสต์ว่า ซันขออย่าบูลลี่รถมือสองนะครับ แล้วที่นี่พี่น้องพอ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องส่วนมากก็จะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งบอสบิ๊กอยู่แล้วเพราะว่าเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของทางบอสบิ๊กอยู่แล้วนะครับ ท่านนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่มีใครบูลลี่ว่าเป็นมือสองหรอกแต่ประเด็นคือ เอฟ ซี ตัวเองพยายามเหนือไงว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดง ราคาหลัก สิบ ล้านบวกไงนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าไม่มีใครบูลลี่มือสองนะ แต่เขาเอ๊ะตรงบอกป้ายแดง สิบหก ล้านนะครับ คล้ายๆกันพี่น้อง ท่านต่อมาก็บอกว่า มือสองก็มือสอง แต่มือสองป้ายแดงไม่มีใครเขาทำกัน มันผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็อีกประมาณสองท่านนะครับ ท่านนี้ก็ คอมเมนต์นะครับ บอกว่าเขาไม่ได้ว่าเต็นท์นะ เขาว่าคุณมึงค่ะ อย่าเบี่ยงประเด็นนะครับ แล้วท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกนะครับ บอกว่าจะลดอะไรก็ตาม กูขี้เดียดที่จริงจะอวดว่ามีหลายคัน เขาไม่ได้บูลลี่ที่รถมือสอง แต่เขาบูลลี่ว่าอวดเป็นรถมือหนึ่ง ตลกตลกนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนพี่น้องเป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่านบางคนเด้อนะครับ เฮาฟังแล้วเฮาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ ทางพระเอกซันเพิ่นก็ชี้แจง เพิ่นก็บอกว่าอย่าไปบูลลี่รถมือสองเลยประมาณนี้พี่น้องทางเต้นนะครับ เพิ่นก็ต้องทำมาหากินนะครับเฮาอย่าไปบูลลี่รถมือสองประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่ารถคันนี้ราคามันก็หลายล้านอยู่ดีถึงว่าสิเป็นรถมือสองประมาณเนี่ยพี่น้องแล้วก็สภาพดีประมาณนี้เนาะครับ รถนี่แบบว่าเป็นรถที่จอดอยู่บ้านก่อนที่สิเอาไป ขายอยู่เต้นนะครับบ่แม่นว่าเป็นรถที่ใช้งานมาหนักๆหรือว่าบอกง่ายๆก็คือสภาพดีนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ สภาพนางฟ้าก็ว่าได้นะครับ ประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ